ยิ้มสวยก่อนยิ้มสวย ป้าอยู่ไหนป้า ยิ้มสวยดิจันเจ้ายิ้มสวยดิยิ้มสวย นี่เขาเรียกว่ายิ้มสวยเหรอลูก เหรอ แม่มองนี่หน่อยแล้ว จัน ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหลฮู้สายน้ำหลั่งไหล กระทอหาทรายดังคืนคืนนั่นมันแมงมุมกระยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอนอาบน้ำที่ไหนอาบน้ำที่วัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องร้อง ฮู้ ฮู้ใครสวยยกมือขึ้น จันไอสวยไหมคะ จันจ้าสวยไหมคะโอ้โหยิ้มสวยค่ะยิ้มสวย ไหวปะเนี่ย เจ๊ไหวปะเนี่ย ทำอะไรจันเอ๋ย กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นแล้วลงพับแขนมือแต่ไหล่กางแขนขึ้นแล้วลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ทำอะไร